สลักจะมีทั้งหมด 6 คลาสด้วยกันนะครับ ก็คือคลาสสีขาว คลาสสีน้ำเงินนะครับ คลาสสีเขียว คลาสสีม่วงนะครับ คลาสสีส้มและคลาสสีแดงนะครับ แต่ละคลาสก็จะมีคุณสมบัติของ option ที่ต่างกันไปนะครับ แต่ว่าโดย basic พื้นฐานเนี่ย มันจะคล้ายๆกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือ แนว Idle นะครับ กับเกม Destiny Girl นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง ไอเทมตราสลักนะครับผมซึ่งจะเป็นไอเทมที่ได้จากกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับ ก็ สำหรับ เซิร์ฟช่วง 1-5 เนี่ยเซิร์ฟแรกๆนะครับก็คงจะเปิดแล้วเนาะกับ dungeon ใต้ดินตราสลักนะครับ dungeon ลมนะครับ ตราสลักนี่ก็คือตัว หินที่มีรูปร่างเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าตราสลักเนี่ยมีกี่แบบนะครับแล้วก็ มีคลาสอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็พวก option เป็นยังไงนะครับผม สำหรับตราสลักนะครับเราสามารถกดเข้ามาสวมใส่หรือว่าติดตั้งได้ที่การกดที่ตัวละครนะครับแล้วก็เลือกช่องที่ 4 นะครับ
サポートは任せてちょうだい。
มันจะเป็นรูปตราสลักนะครับ
部隊を指揮する能力は言うまでもなくあなたには負けないわよ。
มาอธิบายถึง สล็อตตราสลักก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ย ID ทุกคนนะครับจะยังไม่เปิดล็อกเลยนะครับล็อกไว้หมดเนาะแล้วก็จะเปิดล็อกอันแรกนะครับหลังจากที่เราสามารถผ่าน dungeon ธาตุลมได้แล้วแล้วก็ได้รับตราสลักมานะครับ โดยที่ dungeon ตราสลักธาตุลมเนี่ย มันจะใส่ในช่วงใส่ในสล็อตที่1นะครับตรงนี้ตราสลักจะเป็นรูปลักษณะมุมแหลมจะหันขึ้นไปซ้ายบนนะครับ แล้วต่อมานะครับ dungeon ธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นตราสลักที่มุมแหลมหันไปทางขวาบน ในส่วนของอันนี้ขอ
サポートは任せてちょうだい。
ละไว้ก่อนนะครับสำหรับ ตราสลักธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินแต่เอาเป็นคร่าวๆว่า
部隊を指揮する能力は言うまでもなくあなたには負けないわよ。
ถ้าจะใส่ได้4 สล็อตครบเนี่ยจะต้องลง dungeon ตราสลักทุกธาตุนะครับก็คือลมอยู่ซ้ายบนขวานี่คือไฟ ขวาล่างนี่เป็นน้ำนะครับแล้วก็ซ้ายล่างเป็นดินนะครับซึ่งมันจะปลดล็อกตามวันเนาะ ตราสลักนะครับมีอยู่ ทั้งหมดนะครับรูปแบบของตราสลักเดี๋ยวผมฟิลเตอร์แป๊บหนึ่ง สีม่วง นี่คือตราสลักมันจะแบ่งเป็นเซตนะครับ ก็คืออันแรกเป็นรูปหน้าเหมือนคนกดโกรธนะครับ อันนี้น่าจะรู้สึกว่าของไทยจะชื่อพิโรธหรือโกรธอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าของเซิร์ฟ เซิร์ฟนอกเนี่ยชื่อว่า Fury นะครับ เป็นตราสลัก เซตโกรธนะครับ เซตนี้แต่ละเซตเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกของมันนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปทีละเซตเลยนะ เซตโกรธนะครับ หรือเป็นรูปหน้าโกรธเนี่ย ก็จะเป็นเซตที่ เมื่อเราใส่ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเพิ่มเอฟเฟก ATK 25% นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้นก็จะเพิ่ม Critical Damage นะครับ 13.5% เลยนะ อันนี้เป็น op สำหรับการใส่เซตของมันนะครับ นี่คือเซต พิโรธนะครับ ก็คือสายโจมครินั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เซต ตราสลักไฟนะครับ Flame Engraving นะครับ ของไทยไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะ โอเค แต่เป็นรูปไฟสีแดงๆนี่นะครับ เซตนี้ก็จะเพิ่ม ถ้าใส่ 2 ชิ้นก็จะเพิ่ม ATK 25% นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้นนะครับ Final Damage จะเพิ่ม 4.5% อันนี้กรณีที่เวลาเราทำ ulti แล้วแบบ มันจะมีหลาย ๆ ทีใช่ไหม แล้วก็ทีสุดท้ายอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือตราสลักรูปก้อนหินนะครับ ตรงนี้ก็คือตราสลักดินนะครับ แลนผืนแผ่นดินหรือน่าจะแปลว่าพระสุธาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าอันนี้คือจำรูปไว้แล้วกันนะ เป็นรูป ภูเขาดินอย่างนี้นะครับ Land Engraving ตราสลักชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เซตคือใส่ 2 ชิ้นเพิ่ม ค่าป้องกัน 25% นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้นเนี่ย จะเพิ่ม การต้านทาน Final Damage นะครับ ของคู่ต่อสู้ก็คือลดการได้รับ damage นั่นเองนะครับ คือสำหรับสายแท้งหรือว่า สาย def นะครับ หรือว่าเป็นสาย heal ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็เป็นรูปต้นไม้นะครับ อันนี้คือตราสลักต้นไม้เลยแหละ แปลว่า tree เขาเขียนว่า tree ก็น่าจะต้นไม้นะครับ เซตนี้นะครับก็ถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเนี่ย ค่า HP เราจะเพิ่มขึ้น 35% นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้นเนี่ย ก็จะทำให้ได้รับ heal แรงขึ้นเป็นโบนัสอีก 25%นะครับ โอเค อันนี้คือ 4 ประเภทของตราสลักนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงคลาสของตราสลักนะครับ ตราสลักจะมีทั้งหมด 6 คลาสด้วยกันนะครับ ก็คือคลาสสีขาว คลาสสีน้ำเงินนะครับ คลาสสีเขียว คลาสสีม่วงนะครับ คลาสสีส้มและคลาสสีแดงนะครับ แต่ละคลาสก็จะมีคุณสมบัติของ option ที่ต่างกันไปนะครับ แต่ว่าโดย basic พื้นฐานเนี่ย มันจะคล้ายๆกันนะครับ ในส่วนเริ่มต้นเนาะ อย่าง ลองยกตัวอย่างของตราสลักจากดันธาตุลมนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยถ้าเป็นคลาสสีขาวมันจะมี option ปกติก็คือเพิ่มค่า HP ให้แค่นั้นเองนะครับ เนาะ เท่าๆกันหมดนะครับ 2.2% นะครับ แต่ว่า พอเปลี่ยนเป็นคลาสสีเขียวปุ๊บมันก็จะใส่ option เสริมมาให้อีก1อันแล้วก็ option ที่เสริมอยู่เบื้องต้นจาก HP เมื่อกี้ 2.2 นะครับคลาสสีขาวก็ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นเพิ่ม HP 4.5% นะครับแล้วก็ op ที่ได้มาเสริมเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะสุ่มแล้วนะครับว่าจะเพิ่มอะไรบางอันก็เพิ่ม Def เพิ่มฮิตเพิ่ม ATK เพิ่ม critical เพิ่มอะไรเป็นตามเนื้อเปื่อยแล้วแต่ว่ามันสุ่มได้นะครับ ระดับต่อมาก็คือคลาสสีฟ้านะครับ ช่อง option ก็จะเพิ่มมาอีกเป็นอีก2ช่องนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ย จะขออธิบายด้วยว่า สำหรับคลาสตราสลักนะครับมันต้องขึ้นกับการค่าเลเวลของตัวละครด้วยนะที่จะสวมใส่ได้นะครับ เอาอย่างง่ายๆก็คือตัวละครเลเวล80นะครับไม่มีดาวเลยเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะตราสลักคลาสสีขาวนะครับ แล้วถ้าตัวละครที่มี1ดาวนะครับหรือว่าเลเวล100เนี่ย เอาง่ายๆนับที่ดาวแล้วกันสีขาวคือ0ดาวนะครับ1ดาวคือสีเขียว นะครับใส่สีเขียวได้นะครับถ้าตัวละครไหน2ดาวก็จะใส่สีฟ้าได้ถ้า3ดาวขึ้นไปก็จะใส่สีม่วงได้นะครับ ถ้า4ดาวขึ้นไปก็จะใส่สีเหลืองได้แล้วก็ถ้า5ดาวขึ้นไปถึงจะใส่ สีแดงได้นะครับอันนี้จากการคาดการณ์นะเพราะว่าผมใส่ได้แค่สีม่วงนะครับเพราะว่าลงด่านยังไปไม่ถึงนะ ยังฟาร์มไม่ถึงนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราถึงสีฟ้ามันจะมี2 op ใช่ไหม ทีนี้มาที่คลาสสีม่วงนะครับ op ก็เพิ่มเป็น3 op นะครับกรณีตรงนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันจะมี op บางตัวที่ซ้ำกันได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าซ้ำกันหรอกมันเป็น ATK บวก2รูปแบบนะครับทั้งบวกแบบเปอร์เซ็นต์หรือว่าบวกแบบเป็นแต้มโดยตรงเลยนะครับในส่วนของ HP ก็เหมือนกันนะครับ เนาะ กดดูไม่ได้ อ๋ออยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย Def สองแบบนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆว่ามันจะมีอยู่หลายแบบนะครับ โอเค ในส่วนของไอเทมตราสลักนี่นะครับมันสามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับยิ่งอัปเกรดแล้วเนี่ยค่าพลังก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของ op แล้วก็ ในส่วนของตัวเสริมเนาะ โดยการอัปเกรดนะครับมันจะต้องมี ตัวผงนะครับเป็นเหมือนผงอยู่ในขวดแก้วเนี่ย นะครับใช้ในการอัปเกรดนะ แล้วก็ใช้ค่าเงินนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะอัปเกรดอัพได้ max ถึง เลเวล9นะครับตรงนี้เราอัพ max ไปแล้วนะครับ เนาะส่วนเจ้าผงนี่หายังไงนะครับ ผงนี่เราสามารถหาได้จากการย่อยนะครับโดยที่ ตรงนี้มันน่าจะมีปุ่มที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับของเซิร์ฟไทยไม่รู้ว่าจะเขียนว่าอะไรนะแต่นี้ก็คือ decompose ก็ย่อยนะครับ เราก็จะสามารถย่อยพวกตราสลักที่เราฟาร์มได้นะครับหรือว่าไม่ได้ใช้เนี่ย ให้ออกมาเป็นเศษได้นะครับ
ちょっと相談したいことがあるの。
ก็เราก็เลือกดูนะครับว่า op ไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ work นะครับ
はあ、何ぼーっとしているのよ。
อย่างเช่นพวก
リーダーならそれくらいのこと
เพิ่มฮิตอย่างเงี้ยคงไม่ค่อยได้มีใครใช้นะครับ
自分で勉強しなさいよ。
เนี่ยอย่างเนี้ย เพิ่มค่าฮิตนะครับแล้ว ATK แล้วไป Critical Reduce เนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเนาะ มันเป็นสายโจมแต่ดันไปลด Critical Reduce ซึ่งไปเพิ่ม Critical Reduce มันก็เลยไม่มีประโยชน์นะครับเราก็กด เลือกนะครับแล้วก็กดย่อย ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าเราจะหาเศษได้เท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ
はあ、
ทีนี้ก็จะได้มา80นะครับ
何ぼーっとしている。ちょっと相談したいことがあるんだけど。
ตรงนี้ก็ถือว่าหาไม่ยากนะถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ
今日は私がリーダーをやるわ。
เนาะ
私、ちょっと相談したいことがあるんだけど。
ที่เหลือก็คือ รอในส่วนของการปลดล็อกนะครับเดี๋ยวก็อีกอันนึงที่เป็น ข้อแนะนำนะครับก็คือ ไอตัวตราสลักมันจะโยนให้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยพอ30วันหลังจากที่ดันธาตุลมเปิดหรือว่าใครที่สามารถลุยดันธาตุลมได้ถึงชั้น16ผ่านไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเปิดดันธาตุไฟได้นะครับก็จะได้ตราสลักของดันธาตุไฟมาซึ่งมันจะแบ่งเป็นสล็อตตรงเนี้ย4อันนะครับ เนาะ ของดันธาตุไฟเนี่ยเราก็ต้องไปหาในส่วนของตราสลักในดันธาตุไฟนะครับเพื่อจะหาเป็นตัวเซตเดียวกันออกมานะครับแล้วก็ใส่เป็นเซตซึ่งตรงนี้เพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราได้ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวตีบวกสักนิดนึง ส่วนหินตีบวกเนี่ยใช้หินเดียวกันนะครับ เราสามารถแบบ ฟาร์มของดันธาตุลมมาย่อยแล้วเอามาใส่ให้ตัวดันธาตุดินดันธาตุไฟอย่างเงี้ยได้นะครับ งงไหมผงใช้อันเดียวกันแต่ว่าตราใช้ข้ามกันไม่ได้เพราะมันหันกันคนละมุมนะครับมันเหมือนต้องเสียบให้พอดีสล็อตของมัน คิดง่ายๆประมาณนั้น โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับข้อมูลของตราสลักนะครับก็ถือว่าเป็นอีก
あんたと知り合ってもう何年か経つけど、
ไอเทมหนึ่งที่จะทำให้
あんたって本当に。
เพิ่มพลังของตัวละครได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยดูคร่าวๆเนี่ยเพิ่ม ATK เพียบเลยแล้วอันนี้เพิ่มเด็บ <laughs> ห่วงจงใส่เด็บซะด้วย นะครับอันนี้ก็อย่างน้อยก็เพิ่ม ATK เพิ่มอะไรมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของสีแดงเนี่ย คลาสสีแดงนะครับมันจะเพิ่ม option มาเป็น5ช่องซึ่งตรงนี้ก็ยิ่งใครที่สามารถ ผ่าน dungeon ใต้ดินตราสลักไปได้ไกลนะครับมันก็จะ เริ่ม drop ของที่ดีขึ้นนะครับ จริงๆแล้วสำคัญทั้ง4ธาตุนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันแรกที่เปิดก่อนคือดันลมเนาะ ก็รู้สึกว่าจะด่าน12นะครับ12นี่จะเริ่ม drop สีทองแล้วนะครับแล้วก็16จะเริ่ม drop สีแดงนะครับ ดันสลักสีแดงจะเริ่ม drop ที่ชั้น16แต่ว่า ก็ไปค่อนข้างยากนะหลังจาก10นี่ก็เริ่มหืดแล้วนะครับ แต่ถ้าเติมตังมาก็คงพอผ่านได้เนาะโอเคครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับข้อมูลตราสลักนะครับ เป็น option เสริมที่จะได้จาก dungeon ใต้ดินตราสลักนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Destiny Girl นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ